ตัวนี้เป็น เอ็น คิว อาร์ นะครับ ยาวห้าเมตร ห้าสิบ เอ็น คิว อาร์ นะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ เอ็น คิว อาร์ ยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับ พาเดินดูรอบคันแบบเร็วๆนะครับ เอ่อกระทะที่ได้ กระทะขอบสิบหก หกน็อตยางแปดสองห้า ก่อนด้านหลังก็จะมียางอะไหล่หนึ่งเส้นนะครับ พามาดูคัสซีครับ คัสซีสวยครับ คัสซียัง สภาพเดิมๆนะครับคัสซียังไม่มีการเชื่อมนะครับ ช่วงยาวก็เป็นห้าเมตรห้าสิบนะครับคันนี้ พาเดินชมรอบคันกับแบบเร็วๆนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สี่หนึ่งนะครับ หน้าไม่มีชนนะครับ รายละเอียดภายในก็จะประมาณนี้นะครับ พาไปดูพื้นกระบะครับ พื้นกระบะเป็นพื้นกระบะไม้นะครับยังไม่ผุ เอ็น คิว อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วพามาดูภายในนะครับ ภายในด้านขวานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับยังเดิมๆทั้งคันอยู่นะครับ ยังไม่มีชนนะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับไฟระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ คันซีสวยทั้งเส้นนะครับ เป็นรหัสคัสซีครับ เอ็น คิว อาร์ หกหก อาร์ เอ็กซ์ ห้า เครื่องที่ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคันนี้ รหัสเครื่องก็ ซี เอส เอฟ หนึ่ง นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ ว่าว่าเครื่องยนต์อยู่สภาพกี่เปอร์เซ็นต์นะครับว่าหลวมไหม ไม่มีไอนะครับ ไม่ไอครับไม่ไอ สภาพเครื่องยังใช้ได้ครับ เครื่องเงียบๆครับ เครื่องยังเงียบครับอยากดูส่วนไหนเดี๋ยววิดีโอให้ดูต่อนะครับ นะครับเปิดให้ดูกันแบบนานๆเลยครับ เครื่องยังใช้ได้อีกนานครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นครับแล้วขออนุญาตเอาหัวลงครับ เสียงเครื่องแบบเงียบๆนะครับ ตอนนี้ยังติดเครื่องอยู่ครับแต่เสียงเงียบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ มาดูคัสซีด้านขวานะครับด้านคนขับนะครับ ยังสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์เดิมๆทั้งเส้นนะครับยังไม่มีการเชื่อม หรือการตัด กระบะข้างก็ยังไม่ผุนะครับ มาเดินชมรอบคันครับ ข้างในที่เป็นคัสซีก็ยังไม่ผุ คัสซีถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อเป็นรถ เอ็น คิว อาร์ ปี สี่หนึ่งครับคันนี้นะครับย้ำนะครับปี สี่หนึ่งแล้วพาไปดู พื้นบนกระบะไม้อีกรอบหนึ่งทีครับ ยังอยู่สวยอยู่ครับ เป็นกระบะยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับ เบรกก็โอเคครับเบรกอยู่ดีมากครับเบรกนิ่มมากครับเกียร์เข้าง่ายไม่หอนนะครับ ไม่เห่าไม่หอนนะครับ วิดีโอนี้แค่นี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับโอเคครับ